เดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนจะพาไปดูสับปะรดนะคะ สีสวยๆ
สีสวยมากเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ พามาชมสับปะรด สีสวยงามดีนะคะ ออกใหม่ๆเป็นสีแดง ก็ไม่เคยเห็นว่าสับปะรดเกิดใหม่เป็นยังไงนะคะ มาเห็นสะดุดตานะคะ ก็เลยถ่ายรูปมาฝากท่านผู้ชมดูนะคะ เวลาออกมาใหม่ที่อื่นจะเป็นแบบนี้ไหม สวยงามดีนะคะ เคยเห็นแต่ที่เขาเอาสับปะรดที่มันเก็บขายเก็บกินได้แล้วนะคะ ที่มันแก่จัดแล้ว เคยเห็นแต่แบบนั้น เคยเห็นแต่ซื้อในตลาดกิน วันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนได้มาเจออยู่ในสวนยางพารา ก็เลยได้ข้อคิดว่าน่าจะปลูกในสวนยางพาราได้นะคะ เนี่ยเขาปลูกไว้เยอะอยู่นะคะ ก็จะถ่ายมาให้ดู ก็โอเคอยู่นะคะ ลูกโตมากเลยนะเนี่ย ใหญ่อยู่นะคะ เนี่ยมียอดมีอะไรขึ้นตามปกติ น่าจะใช้เป็นพืชเศรษฐกิจปลูกในสวนยางพาราได้นะคะ ใครที่รักชื่นชอบในการปลูกพืชเสริมในสวนยางพารา ก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้ อันนี้เป็นต้นเล็กๆ โอ้ ออกมาเป็นหวีเลย เนี่ย ต้นเล็กๆเนี่ย อ๋อ มันเป็นตอเก่าที่มันแตกหน่อออกมานะคะ ท่านผู้ชมคะ เขาเอาลูกไปกินแล้ว มันก็แตกกอออกมาใหม่นะคะ อันนี้ก็คือ เจ้าของสวนเขาเอามาปลูกไว้อยู่ในสวนยางพารานะคะ เนี่ย อยู่ในป่ายางพารานะคะ สวยงามมากเลย เนี่ย สามารถปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจได้เลยนะแบบนี้นี่ เอามาปลูกแซมในสวนยางพารา ยางพาราที่ต้นโตๆนะคะ ที่เขากรีดแล้วนะในสวนนี่ดู มองเห็นทิวสวนยางพาราเลยนะคะ สวยงามนะคะ ท่านผู้ชม แม่ใหญ่เองเห็นสีแดงมันสะดุดตาสวยดีก็เลยแวะมาถ่ายรูปเอามาฝากท่านผู้ชมนะคะนะ ลูกใหญ่มากเลย มียอดมีอะไรออกข้างๆ เท่าที่สังเกตดูเวลาเขาตัดใบ เอาผลไปกินแล้วก็จะมีหน่อขึ้นมาข้างๆนะคะ ข้างล่าง เนี่ยเป็นหน่อเป็นยอดใหม่ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะโคนต้นเขานะคะ อันนี้กำลังจะ แตกหน่อใหม่ก็
แตกยอดใหม่ออกมาเยอะเลยนะคะเนี่ย ต้นก็โตสมบูรณ์ดีทุกต้นเลย น่าปลูกมาก
ยอดออกเยอะเลย ดูด้านนี้สวยงามมากเลยนะคะ ยอดออกเป็น หวีหวี สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้นะเนี่ย กี่ยอดเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ยอดข้างบน <laughs> เยอะจัง ข้างล่างอีก 1 2 3 4 5 6 ยอด โห ขยายพันธุ์ได้สบายเลยค่ะท่านผู้ชมคะ ใครรัก ใครชื่นชอบก็ ลองหามาปลูกดูนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่ปลูก ในป่ายางพาราก็ได้เนี่ยนะคะ เขาปลูกแล้วเห็นผลได้กินค่ะ แม่ใหญ่แอ๊กก็เลยถ่ายตัวอย่างมาให้ดู มันสวยดีมองมาแต่ไกลสีแดงก็เลยมาขอถ่ายรูปเขานะคะ อันนี้เอามาฝากนะคะ สับปะรดที่กินได้ที่เราไปเห็นเขาขายในตลาดแหละ นะคะ
เก็บภาพมาฝากสักหน่อยนะคะ ถามเจ้าของเขาบอกว่าเอาอะไรมาปลูกก็บอกว่าก็เอายอดมันแน่นแหละ หักเอายอดมันไปปลูกได้เลย
ยอดที่เราเก็บกินแล้วเนี่ย เอามาเสียบมาปักลงเลย ถามเขาว่าได้ไถได้อะไรไหม เขาบอกไม่ได้ไถไม่ได้ขุด เอามาก็ปักชำลงธรรมดา ใช้เสียมขุดลงให้โคนยอดมันลงไปในดินนิดนึง ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยธรรมชาติเหมือนกับต้นยางพาราใส่ปุ๋ยไหมไม่ได้ใส่ ใส่เฉพาะตอนที่ใส่ปุ๋ยยางพาราก็ได้กินกับปุ๋ยยางพารา แสดงว่าปลูกง่ายมากเลยนั่นเนี่ย รอฝนฟ้าตามฤดูกาลเท่านั้นเอง
ไม่ต้องรดน้ำมาก ไม่ต้องใส่ปุ๋ยมากก็ได้กินเลยนะเนี่ย สวยด้วย สุดยอดเลยนะ ยกให้ยอดเยี่ยมเลยนะเนี่ย สับปะรดเนี่ย <laughs> มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ใครรักใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ เอาภาพมาฝากไว้ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ติดตามชมคลิปใหม่ต่อไปค่ะ